กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ก็ยังเป็นพอเที่ยงคือเก่ารับหน้าที่เป็นแอดมินช่องไอสตาร์ channel หรือว่าสตาร์ดา channel เนาะครับผมเนาะ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาทางกันทะลักก็เลยแวะมาหาคุณยายมาถามข่าวว่าคุณยายเป็นจังไดสบายดีหรอบ่ พากันเป็นโควิดเบิดบ้านว่าซั่น พอดีครับแล้วว่าซั่นเบิดแล้วโรคภัยไข้เจ็บสำบายมีแต่ความโชคดีละต่อไปนี้ มื้อวันที่2นั่นเพิ่นก็มีโชคอยู่ตัวเพิ่น เฒ่าพ่อบ่คุณยายพ่อเนาะคุณพ่อของคุณยายเนาะ คุณพ่อของคุณยายเพิ่นมาบอก เขาทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นได้ทั้งบนทั้งล่างได้กันผู้ละ5 บาท10 บาทว่าซั่น <laughs> ทั้งติดโควิดเงินก็บ่มีว่าซั่นโอ้ยได้5 บาท10 บาทเอ้าได้พ่อได้ซื้อยากินเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ดีไปละครับ ก็มี FC หลายๆท่านอยู่ดอกครับบอกให้พ่อเที่ยงมาติดตามมาถามหาคุณยายแหน่ว่าซั่นแต่ว่าช่วงนั้นคุณยายเพิ่นก็ยังติดโควิดอยู่นะครับก็บ่ได้หายบ่ได้ถือยังบ่ได้เศร้ากักตัวก็เลยบ่ได้เดินทางมาหากัน พ่อคุณยายว่าหายแล้วพ่อเที่ยงก็ฟ้าวมาเนาะมาถามไทยเบิ่งว่าอาการเป็นจังไดแหน่ก็ นั่งสบายอยู่แล้วครับยังอาการดีขึ้นแล้วละ เอาสบายใจได้ครับเรื่องสุขภาพร่างกายเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีโชคมีลาภเดี๋ยวสิลองไปถามเบิ่งว่าคุณยายเพิ่นฝันหรือยัง งวดที่ผ่านมาผู้ใดมาบอกเขาได้ทั้งล่างทั้งบนคุณพ่อมาบอกว่าจังไดแน่จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับบ่หลายยายห่างไปฟังจากปากคุณยายพร้อมๆกันเลยครับผม
พ่อกับแม่ก็มาอยู่เด้บ่ทันบอก ซื้อเลขซื้อ42กับ09
กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นพอเที่ยงว่าหอดเห็นขวยาอยู่ปงเป้งปงเป้งอยู่ครับท่านผู้ชมแสดงว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้วครับผมเนาะ
ไข้แน่แล้วล่ะ
ผู้ใดก็เป็นคนบอกงวดที่ผ่านมาน่ะคุณยาย
พอ
มาวันที่2เลยบ่
มาวันที่2เลย
มันมาบอกได้ทั้งล่างทั้งบน
ได้ทั้งล่างทั้งบน
โอ้ยเสียดายแห้งเนาะ
ซื้อเด้อว่าเพิ่นว่า42กับ09เพิ่นว่า
โอ้ยเสียดายครับ
โอ้ ยจะเป็นคักแฮะได้แม่เพิ่นก็บ่เชื่อดอก
ก็ได้อยู่ครับก็พาก็ได้อยู่เบิดบ้านอยู่ผู้ละ5 บาท 10 บาทเนาะมันบ่ได้หลายมันคือว่าละคนช่วงนั้นเป็นกระจิกกระใจที่
บ่ได้หลาย ใจบ่ดี
บ่สำบาย แน่เจ้าของเป็นบ่ว่าผู้ใดคือกันล่ะครับคันถือน้ำผู้ใดก็
แม่น
มีการวิตกกังวลอยู่นั่นล่ะครับบ่วิตกกังวลกับตัวเองก็วิตกกังวลกับคนรอบข้าง
แม่น
จังซี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นใจบ่ดีก็เลยบ่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังบ่ได้โทรไปหาพ่อเทืองเนาะครับเนาะ แล้วงวดนี้เด็กคุณยายฝันว่าจังไดก็
งวดนี้ฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยมา เลาะข้างยายนั่นล่ะ
งูใหญ่
งูใหญ่ แต่ว่าพอมาอยู่กับแม่บ่ทันบอกเลข
โอ้เพิ่นมาอยู่แต่เพิ่นไม่ได้บอก
มาอยู่เมื่อคืน เห็นแต่งูใหญ่ยังว่า โศกโศกโศกเพราะว่านะ
คุณยายว่า
ยายว่าโศกใหญ่ตัวนี่ยายวางสิ แล้วของมันนั่นบอกเลย คันบอกมันก็ถือแล้วเราบอก
ว่าแม่นเจ้าที่บ่
ย่าน
อยากแม่นปู่บ่
นี่เด้
ผมคิดว่าแม่นปู่แล้วคันเป็น
นี่ผู้เดียวนี่ล่ะอยู่
ว่ามันแม่นแล้ว
งูใหญ่ก็ต้องเป็น พ่อปู่ศรีสุโธ
เรื่อยมา ให้เบิ่งยก
เมื่อวานพี่นางเพิ่นขอเลขเล่าเพิ่นให้เด้
เพิ่นให้เด้
บ่
แม่ใหญ่ได้ 10 บาทเมื่อคืน
68 ถึกเด้
ป้าบ่ได้ซื้อป้าแม่ก็บ่ได้ซื้อแม่ให้ญ่แล้วหมุนเอาติล่ะ
<laughs> โอ โอ
แล้วให้
้
อีหยัง
8 6 8 5 6แล้วให้
โอ
กระมุนเอา 6โต
้
แม่ใหญ่แล้วก็ได้ 10 บาท
ซื้อตัวละ 10 บาท
ขอเพิ่นเมื่อวาน
5 บาท 10 บาทเนาะจังซี่ล่ะครับความ โชคบ่ดีก็มาน้ำความโชคดีครับผมความโชคดีก็มาน้ำความโชคบ่ค่อยดีจังซี่ล่ะครับในเมื่อเฮา มีโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วรักษาหายบัดนี้ก็ความโชคดีก็มาน้ำก้น อาจจะบ่หลายก็จริงอยู่หรอกครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโชคดีเนาะคุณยายเนาะ
แม่น นี่ละอ้วนนี่ละ
พอได้ซื้อยกซื้อยา
งูใหญ่มันสิ โดน3ตัวอยู่ดอกถ้าเบิ่ง
โดนแท้
ถ้าพอแล้วมากับแม่น่ะมัน มักถือตัว
เพิ่นมาส่องบ่
มาส่องมึง
เจ้าที่ปู่พ่อปู่ศรีสุโธมาส่องบ่ว่าพากันเป็นอีหยังเขาสิว่าได้เนาะ
เจ้า มาส่อง
นอนเป็นแท้เอาตัวพ่อใหญ่
เนี่ยสมัย
บาเพิ่นผันไปขอเบิ่งสิลองขอนำปู่เบิ่งเพิ่นสิให้ถือบ่เพิ่นบ่ซื้อที่ยายแมวว่าซื้อแต่ยายผู้เดียวเบิ่งข้อยสิซื้อเองเขาเจ้าบ่ซื้อ ข้อยสิ
เพิ่นได้ตัวใดก่อนเมื่อวานนี้
อัน856
856
เพิ่นขอ
โอ้มันออก56บอกคุณยาย
มันออก68
มันออก 68 856โอ้หมุนเอา
ดอก 8
หมุนเอา6ตัวเบิ่งข้อยซื้อเองตัวละ10 บาท
886 5 8 8 5ไปสุดที่
10 คูณ 10
ฮะ
แต่บ่ซื้อก็สร้างข้อยซื้อเพราะไปซื้อ75 57เอามันจะใส่เพิ่น
โอ้ของป้าแมวนั่นซื้อ7557
ของเพิ่นซื้อ 75
ไปไหนมาแต่ไสชุดได้ตัวนี้มาไปซื้อตัวอื่นนะ
ถ้าไปซื้อตัวอื่นแต่จะหัวคือหยังตัว
เพิ่นให้ผัดบ่เอาเนาะ
ข้อยจะมันซัวเพิ่นว่าบ่แม่นซัวดอกมันบ่มีโชคเพิ่นว่า
ลงหน้าลงหลัง
มันคันบ่มีโศกก็มีแนวบังคือว่านั่นล่ะ
มีแนวบัง บ่ได้ดอก คันมีแนวบัง
บ่เห็นป้าอ้อยบ่ เลขได้431ไปซื้อ431เลขท้ายไปถึงเลขหน้า778 3ตัวซื้ออยู่
นั่นใจสั่นตัวละเนาะ ดวงของคนมันก็จะสั่นตัว
ครับ แม่นโอ้ได้ลอตเตอรี่มันว่าจะเอาหลายใบอยู่มัน
มันเป็น
ได้แม่เพิ่นสิอันนี้นะ
บ่มีว่าซั่น
มันก็เปลี่ยนแปลงไปจังสั่นตัว
ว้าย ได้จัก 42 ได้ถึงกับ778ผลตัวได้เลขหน้า 3 ตัว
แล้วฝันบ่
ได้เลขหนา
เราฝันว่า
เราเหรียญมันจะใส่วะ
หมู่ตำรวจเล่ามาบอกมาหาจังไดดอกว่า431แล้วก็ไปซื้อ431นั่นละแต่ว่าทางหน้ามันเป็น 778
มันทางได้นา สั่นตัวคนมีโชคมีดวง
เออ
มันก็เป็นไปตัว
โอ้เพิ่นเลื่อยมานี่จะบอกคุณยายเพิ่นเลื่อยมา
เรื่อยมาเรื่อยมาข้างใหญ่
นี่บ่ เพิ่น
ตัวบอกพี่ล่ะ
บ่ได้ยกข้อยกหยังใส่บ่
ยกจังซี่
ยกข้อใส่อยู่
ยายก็เลยว่าอุ้ยโชคใหญ่ตัวนี้เพิ่นมาหานี่ โชคใหญ่ โชคโชคโชคยายก็ว่านะ
แล้วงวดนี้สิเข้า3ตัวบ่จักเนาะ
ย่านอยู่
แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นมาอยู่แต่บ่ทันได้เว้า
มา บ่ทันได้เว้า มาซองมึงอยู่
<coughs> งวดก่อนเพิ่นมาจังได๋ซั่นคุณยายเพิ่นมาบอกจังได๋งวดก่อน
พอที่มาผู้เดียว
เพิ่นมาผู้เดียว
น้อยน้อยเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นชื่อฉันเพิ่นเอิ้นแต่น้อยน้อย น้อย มึงซื้อเอาโลด09กับ42เพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
เห็นบ่จังได๋ยายแมวจังบ่ซื้อหลาย
ข้อยก็บ่ฮู้เด้แม่ใหญ่
มัน
ฉันน่ะบอกจนว่าอันซื้อเด้อคันอยากได้เงิน
ผมเข้าใจอยู่ตรงนี้เข้าใจอยู่คันยามเฮาเจ็บเป็นนี่เฮาจะบ่ค่อยสนใจในเรื่องจังซี่
บ่
บ่ตามตรงจังซี่ล่ะ
ตามตรง
ผู้ใดคือกัน ช่วงเป็นคือกันยายบัวก็เว้าเลข3ตัวตรงก็บ่เอา
อันสันผันเป็นคนจังซี่นะ คันไผถามก็บอก คันไผบ่ถามก็บ่บอกบ่ปากนะ
แนวบ่สำบายเนาะคุณยายเนาะ
แนวบ่สำบาย ไผถามก็เว้าอยู่บอกอยู่ โอ้ยฝันจังซี่ตัวเมื่อคืนก็ว่าโลดอยู่ดอกคันถาม มันละออกอีหลี
แต่เสียดายเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยยายแม่ว่าสิมาออกคักแท้ทั้งหลังทั้งบนพุ่นว่า
งูใหญ่งูใหญ่ งูใหญ่สิแปลว่าจังไดแหล้วงูใหญ่
เขมรเข้าแปดเลยเนาะ
ฮะ
มันก็เก้ากับเจ็ด
เขมรแปลอยู่เขมร
โอ้เขมร
แปด
งูใหญ่เป็น
แปลอยู่
ปัว
เก้าบ่
ปัวแปด
ปัว ปัวแปด
เป็นแปด
เป็นแปด
แน่ ยายบัวกับ
หมู่เฮาแปลเป็นเจ็ด
แน่นี่ก็สิแปลถือที่จะ 78
ลาวลาว ลาวเจ็ดเขมรแปด
เขมรเขาปัวปัวแปด
แต่ว่า เพิ่นว่างวดนี้8บ่มีเด้
พยากรณ์ว่าเจ็ดมาแห้ง
แม่น ก็แม่นสิเป็น7ใช่ก็
70เด้อ
เจ็ดก็ 70 71
ป้า
70 70
แม่นบ่ ว่า
แม่น
ศูนย์มาอีกรอบ
งูใหญ่เนาะปะเนาะคุณยายเนาะ
ศูนย์มา
คันเป็นก็นะอันนี้บ่แม่นความฝันเด้อครับท่านผู้ชมบ่ทันได้เป็นตัวเลขแต่ว่าแปลซื่อๆครับแปลกับงูใหญ่ที่เพิ่นมาหาซื่อๆอาจจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธ
70 71 แปร
เดี๋ยวก็สิได้ฝันอีกอยู่ดอก
ที่ ป้าแม่เพิ่นบู ชาอยู่นี่ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่านี่แปลให้ก็คืออาจจะเป็น71หรือว่า70
เพิ่นต้องมา สองตัวนี่ล่ะ
เพราะป้าน้อยว่ามัก0 <laughs> ลุงกอดว่า7มาแห้งแม่น
มีศูนย์
เจ็ดมาแห้งเจ็ดมาแห้ง
บ่งวดนี้ ครับเพราะว่า
เจ็ดก็มาใส่ศูนย์
พอได้ยินเขาเจ้าหลายคนหลายท่านว่า8นี่บ่มาครับงวดนี้
เจ็ดมาแห้ง
แต่ว่า7นี่มีส่วน เพราะว่าคันเป็นภาษาลาวเฮานี่คันแปลงูใหญ่ก็แปลเป็น7
เขมรแปด
ตัวหนึ่ง
เขาเป็นแปด
ลาวเจ็ด
เฮาเป็นคนลาวเฮาตามคนลาวนี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าเขาเจ้าว่า8 ดับว่าซั่นงวดนี้
แม่น
ถ้ามันไม่เขมร
<laughs> เอาเนาะครับท่านผู้ชมก็มีแค่นี้ล่ะครับก็เดี๋ยวพอเที่ยงจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึง
เดี๋ยวก็ฝันดอก
ให้คุณยายเพิ่นฝันก่อนจังซี่ล่ะครับ
จั่งซี้ล่ะ
บางคนถามเอาคือว่าไปหาคุณยายเนี่ยคันคุณยายบ่ฝันก็จักสิบ่ถามเอาหยังครับคุณยายเนาะคุณยายเพิ่นก็บอกว่าบ่ฝันเนี่ยเพิ่นจะบอกเอาบ่เป็นครับคันฝันก็ว่าฝัน
อืมแม่น บ่ คันว่าคันฝันก็ว่าฝัน
คันฝันว่ามีผู้นั้นผู้นี้มาบอกก็ว่าตัวนั้นตัวนี้ครับผมคันบ่มีผู้ใดมาบอกเพิ่นก็จะบอกว่าบ่ฝันแต่งวดนี้เพิ่นก็ฝันว่ามีงูใหญ่มาหามายกหัวใส่
อืม อืม
อยู่ตรงที่คุณยายอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมอยู่บ้านคุณยาย
อืม อืม
พากันตีให้ก็คือ
ยกหัวใส่เรื่อยไป
7170เนาะคุณยายเนาะ
อืมแม่น
แต่ว่าตัวจริงนั่นที่คุณยายฝันนั่นจะเป็นตัวใดเราต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
แม่น
ต้องมารอฟังมึงอีกว่า
พ่อกับแม่ก็มาอยู่เมื่อคืนเพิ่นบ่ทันบอก
คุณ
บ่ทันบอกมาส่องมึงอยู่
ต้องมาถาเบิงหา
อืม
คุณพ่อของคุณยายเพิ่นมาบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะยังงวดที่ผ่านมาบอก
เทิงล่างเทิงบนเด้อ
09กับ 42 โอ้ยเสียดายคักแต่ว่าพอเที่ยงก็บ่ตีคุณยายดอกเพราะว่ามัน
เสียดายบ่ได้มา
คนเฮาเวลาบ่สบายจังซี่นี่มันบ่มีจิตใจที่จะเว้าเอาจังนี้นะครับท่านผู้ชม
บ่สบาย
แต่ว่าบางครั้งแม่นยกอาจจะซื้อถิ่มไว้5 บาท10 บาทมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าบ่มีจิตใจกระจิตกระใจที่จะเว้าสู่คนอื่นฟังจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม แม่น
บ่ว่าไผคือกันเพราะว่าคุณยายหรือว่าพ่อเทืองคือกันช่วงพ่อเทืองเป็นกะแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่บ่ได้สนใจนำหยังคิดพ่อแต่น้ำลูกน้ำหลานคิดพ่อน้ำแต่น้ำครอบครัวจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม แม่น
ว่าเขาจะเป็นจังไดแน่ลูกเล็กๆแดงที่เป็นน้ำกันจังซี่นะ
โอ้ย โอ้ยมันสิติดมันติดไปเบิดเดะ
ครับ แมนมันก็เลยเป็นกังวล
อืมมันกังวล
ครับผมจังไดกะรออีกครับผมเดี๋ยวพ่อเที่ยงจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึงคือวันอังคารนี่ล่ะวันอังคารนี่พ่อเที่ยงสิมาอีก
แม่น อืม
เพราะวันอังคารนี่นัดกันอยู่กับลุงว่าสิไปหาปูเจก
อืม อืม
พ่อเที่ยงจะมาหาถามคุณยายอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเหลืออีกหลายมื้ออยู่เนาะ
อืม แม่น
เอาครับผมตัวเลขก็มีบ่หลายครับก็มีแค่70กับ71ตัวนี้เป็นความแปลด้วยครับที่คุณยายเห็นฝันเห็นงูใหญ่มายกหัวใส่อยู่หน้าบ้านของคุณยายเนาะ
แค่นั้น อืม อืม อืม
ครับผมไผมากก็ล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งเองครับผมบ่มากกะให้เบิ่งว่าความสนุกสนานพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง
อืม
มักกะจัดคัดกะพานครับผมเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ความฝัน
ค่ะ
ดีๆมาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง
อืม
คุณและ FC หลายท่านก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับคุณยายสุขภาพแข็งแรงดีล่ะครับเพราะว่าหายแล้วก็
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงดีเบิดบ้านเบิดเฮือนล่ะครับ
อืม
หลานน้อยก็เว้าจ้อยๆอยู่ผู้เดียวพุ่นเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
คัน มันเข้าแล้วมันเข้าสามงวดผู้ใด
อย่าเจ็บอย่าเป็น เนาะคุณยายเนาะ
คือ
เข้าทั้งล่างทั้งบนปานนี้งวดนี้จะไม่ต้องเหลืออีกจักสุดแล้วเนาะ
เหลือ เหลือ
ครับผมครับไปแล้วครับผมท่านผู้ชมเนาะมันหมานกันสุดคนไปแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม